นี่นะฟ้าวเตรียมตนขนของใส่ นะบ่อะไร สติเพศแม่นสิงามเลิศฟ้าบ่แลนาหลอกลำดู นะเกิดขึ้นมากว่าพ่อหมู่ว่าผาทักหลอกผิดหวังหากซ้ำสั่งสั่งสมัครเมื่อประจักษ์จริงแจ้งนะบ่สมแพงบ่สมเว้ายิงใจเบาเอาบ่ซื้อปากว่าหักคือแต่หัวใจฝังเกี่ยวไว้ว่าในหันตั้งหมื่นดวง นะดวงที่จอนอมนไม่ก็ยังว่ามีควายพ่อเอ้ยควายนอนตุ่มตามพูนบวกวังก็ยังควร วาดลีลาวาดีนางนอหลอกอายห้อยแพ้ใจออกจนเน่าเกือบสมัวนอเฮาเกือบได้สิกไทยผ่าผู้ยิ่งบ้า ว่าซ้อนโกน นะสร้างถอนอยุมนอสร้างถอเถือกนอจนปนผ่านุ่งห่มยังค่าคิงผู้ยิ่งตัวบ่เห็นตายลูกผู้ใส่บ่เคยงอ นะ สาธุเด้อ ขอถวายเนาะเอาไว้ ในคำสอนพุทธบาทเกิดศาสตร์นี้ศาสนาสิบ่สีกบ่ยุ่งอีพีบา ลุงนะทำพระองค์บ่ทันขอนภาคคำสอนบ่ทันเสื่อมสิขอเตรียมท่าจอว่าเพียรสร้างบ่เกี่ยวหยัง บัดนี้ก็สิได้ไปวังบังบ่เลี้ยวหลังให้ฟ้าพาไปประสงค์นำบ่หนาบ่คืนคุ้งดอกไว้มานะลาอาจารย์นอเรียบร้อยแล้วเบียดใดเบียดใส่ลาสะคือเวรุวันพิมพิสารท่านพระองค์นั้นทรงสร้างนะ คือมาเป็นอย่างสันนิดอกบาดในเสียง นับมือจางนับมือจอยความเงาหอยบอกเข้าท่าอยู่บำเพ็ญภาวนาลืมเรื่องหักเรื่องไข่ใจมันว่าทุกข์ข้าวนะโศกเหลือเกินที่หักเจ้าบ่อาจเอาคนิ่งหาลาวดีเอ้ยลืมหอดเสือนางสิลืมเสียนะบำเพ็ญศีลเนาะเพื่อนพาหาหนทางพ้นจากบ่วงสวงพ่อปันว่าพำที่หมดสิ้นขาดน้อ ง นะเที่ยวโปรดญาติพี่น้องผู้ของอยู่ในวัตถุถึงตัวเฮาบ่บรรลุก็แนะนำโยมได้ นะไก่ละน้อเข้านี้ลาวดีผู้ใจง่ายถึงสิเป็นสิตายก็บ่เครื่องบ่อ่อนเดี๋ยวนี้สว่างตา นะอายเศร้าแล้วหักบ้าบ้าปัญญาปองสมองใส่ใจบ่มองน้ำมันนึกว่าฝันเพียงครั้งนะนิธิตังก็เศร้าเอือนทำความเพียรให้พ้นสัวพระบ่มีครอบครัวแสนวาดีใจล้นสิทนสู่บ่ถอย นะเว่าเรื่องเล็กน้อเรื่องน้อยค่อยฟังเบิ่งในตอนปลายมีนิยายอิงธรรมะลาวดีบ่ทันมวนจบขบวนน้อเสียงแหล่อาตมายกไว้ก่อนตอนหน้ามาจังต่อสอนภวันคอย นะสิไว้ นะโล โอ้ ย โอ้ย นอ